กุศลธรรมใด ที่เราทำแม้น้อยแล้วทำให้อกุศลมูลทั้งสังสารวัฏล้ม อะไร คือการเห็นความเป็นอนิจจัง เราเห็นความไม่เที่ยง ของนามรูปของจิตแม้นิดเดียวแล้วเราเนี่ยเชื่อมั่นว่าจิตมันไม่เที่ยงจริงๆรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเนี่ยบุคคลนี้ชื่อว่ามีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงพระองค์เรียกบุคคลนี้ว่าสัทธานุสาลี โยมมีคุณสมบัติแค่เนี้ยบุคคลนั้นเนี่ยพระองค์บอกว่าเข้าสู่ระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ภูมิแห่งสัพบุรุษคนดีก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยได้และไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละคือต้องไม่ตายก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผลคนคนนี้ยังไงก็ต้องได้โสตาปัตติผลก่อนตายตายก่อนไม่ได้ เห็นไหมแค่โยมเนี่ยเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงไม่มีใครดึงความเชื่อตรงนี้ศรัทธาตรงนี้ออกไปจากโยมได้มั่นคงในพระพุทธเจ้าโยมเป็นสัทธานุสาลีแล้วเห็นไหม ก้าวข้ามปุถุชนแล้ว สิ่งเหล่านี้ เราควรจะมีข้อธรรมนี้ไว้ในตนเดรัจฉานวิชา สิ่งขวางกั้นมรรคผลโยมทิ้งได้เมื่อไหร่ เริ่มที่จะได้เป็นอริยบุคคลละเพราะตัวนี้จะขวางแต่ถ้าหมดเครื่องขวางแล้วมีคุณธรรมของความเป็นอริยะ ก็พร้อมที่จะเป็นอริยะเลยดังนั้นความเป็นอริยบุคคลไม่ใช่ช้อยที่เราจะเลือกละมันเป็นไฟบังคับที่โยมจะต้องเป็นให้ได้เพราะไม่งั้นโยมต้องได้สัมผัสนรกอีกรอบนะ ซึ่งไม่มีใครช่วยได้